นี่ครับ ดักด้วงหลังแรกครับมาแก้มือเมื่อคืนฝนตกหนักไม่เอาครับ คราวที่แล้วมาใส่ กับเหล็กตรงนี้มันลั่นครับแต่ไม่ได้ตัว นี่ครับขี้สวยๆเลย ปลายไม้นะครับ ขี้ใหญ่นะครับหนูใหญ่แน่ครับ ต้องใส่ไม่ออกครับฝนตกหนักเลย นี่7 โมงกว่าแล้วครับยังตกอยู่เลยครับไปปล่อยเลย ตกแต่5 ทุ่มเที่ยงคืนครับตกหนักมาก น้ำขึ้นมาเต็มเลยครับ โอเคครับมันโล่งด้วยครับไม่เป็นไรครับ ตามลุ้นตามเชียร์นะครับ ก้าวหลังจากคุณภาพหรือเปล่าครับเหยื่อเป็นขี้ใต้ดาวนี่ครับ กับด้วงครับโอเคครับไปเลยไปกันเลย ครับหนังนี้ก็เคยมาดักไปทิ้งแล้วครับ ร่องรอยเป็นหนูใหญ่แน่ครับ1,000,000% เลย มาดักกับเหล็กไปครับลั่นไม่ได้ตัว เดี๋ยวตัดสินใจเอาด้วงมาครับ เหยื่อขี้ใต้ดาวนี่ จะสำแดงเดชหรือไม่ คนละซับคนละไลค์ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับ ลื่นพอสมควรครับ อ้าวโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห นี่ครับ กับล้มโอ้โหดำปื้ด โอ้โหเนี่ยครับ ผมว่าแล้วมันมีตัวครับ ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย อุ้ยบักใหญ่ อุ้ย หัวกับเข้าไม่ได้ครับ ดำปื้ดเลยครับกวนตับ โอ้ดูหางครับ นิ้วชี้นะน้องๆนิ้วชี้นะครับเนี่ย โอ้โหมาแล้วครับหลังที่สอง แย่ไม่ได้โค้งครับ มีร่องรอยทางเดินเก่าๆครับนู่นมันเดินบนหญ้าครับ มันน่าจะได้กลิ่นน้ำหอมครับมาแล้วขี้ใต้ดาวนี่ทำงานแล้วครับ หูใหญ่จริงครับอันนี้ มาแล้วมาแล้วครับแต้มแรกครับหลังที่สองมัน โอ้หัวเกือบเข้าไม่ได้ครับเนี่ย โอเคเลยครับ มัน ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามที่แวะเวียนเข้ามาชมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาแล้วครับวันนี้ไป ยาวไปยาวไปขนาดฝนตกหนักนะครับเนี่ย ตกหนักทั้งคืนเลยครับ ตอนนี้ก็ครึ้มๆอยู่ครับปล่อยๆแต้มแรกมาแล้วครับ โหใหญ่ครับ อ้วนด้วยใหญ่ด้วยครับโอเคเลยครับ มันไปครับ นี่ครับจุดนี้ดักไว้สองหลังครับนี่เป็นข้าวที่เขาหว่าน ข้าวมันเพิ่งเริ่มออกครับน้ำมันแห้งๆแล้วก็ มันมีเป็นคันนาใหญ่ๆครับปีที่แล้วมาผมมาดูรอยหมาคุยครับรูเท่าแขน มันปีนี้มันน่าจะมีครับเมื่อวานเลยมาดูเป็นรอยที่สวยเลยครับ มีอยู่4รู2ขุยผมไม่มั่นใจว่ามันกี่ตัวนะผมเลยดักไว้2อันครับซ้ายขวา น่าจะเป็นหนูใหญ่ครับมาครับ จะหมานอีกหรือเปล่าหมานต่อเนื่องไหม หนูเพิ่งมาคุยอยู่ใหม่ครับมีตัวแน่1,000,000% ครับ อยู่ที่ว่ามันจะกินหรือเปล่าครับฝนตกหนักด้วยเมื่อคืน หนูออกหากินแต่ไม่รู้จะเข้าไม่เข้าครับ โอ้โหอันแรกไม่เอาครับ นี่ครับ รูใหญ่ๆครับรูขนาดแขนนี่ อันนี้เป็นรูข้างล่างมันครับ นี่ขุยมันอยู่ข้างบนครับ นี่ครับตัวอยู่แน่ครับ รูเท่าแขนนะครับ ขุยใหม่ๆครับเมื่อวานยังเป็นขุยๆแบบ เหมือนรอยเพิ่งคุยใหม่ครับมันเป็นดินทรายด้วยครับ เนี่ยครับรอยออกเมื่อคืนก็ออกครับ แต่ไม่เอาครับ ไม่มีร่องรอยด้วยครับ สงสัยตกหนักจัดครับตรงนี้เปียกหมดเลยครับ โอเคครับ ไปอีกหลังนึง รูมันออกข้างหลังด้วยครับ สองขุยสองขุยมันมี สองรูสามรูนะครับ สามสี่รูครับ ผมเลยเลือกดักไว้ครับ นี่ครับอีกรูนึง รูยังใหญ่ครับรูเท่าแขนเนี่ย เมื่อวานรอยคุ้ยใหม่ๆครับนี่เปลวมันออกข้างล่างอันนึงนี่ครับ โอ้โหไม่เอาครับ นี่ครับ รูเท่าแขนครับ น้ำเจิงเลยครับ ไม่เอาด้วงครับโอ้โห อันนี้ต้องมาซ้ำแน่ครับนี่ใหญ่ครับใหญ่ ผมว่าหนูใหญ่แน่ครับ โหอันนี้มั่นใจมากเลยครับ ไม่ได้เลยครับดักซ้ายขวาสองด้วง ผมว่าน่าจะได้สักอันนึงครับ อุตส่าห์ดักเผื่อไว้นะรูเต็มเลยครับมันมีกี่ตัวไม่รู้ครับเนี่ยขนาดแขนขนาดแขนทั้งนั้นเลยครับ เกาะเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าวันไหนอากาศดีๆก็ มาซ้ำอีกครับ ตัวยังอยู่แน่ครับ ไปครับลุ้น จะได้แต้มเพิ่มไหม โอเคครับไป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  ตามมาครับตามมาตามลุ้นไปด้วยกันครับ ครับถึงแล้วครับอีกจุดหนึ่งจุดนี้5หลังครับเหลือแค่5หลังละ ดักทีๆเลยครับ ตรงไหนที่มีรอยกัดใหม่ๆครับรอยขี้กองๆผมดักหมดเลย <laughs> พอดีมันเย็นแล้วด้วยครับ แล้วก็มันเป็นหมายเก่าครับที่เคยมาดักไว้ไม่ได้ตัวครับแต่ตัวยังอยู่ครับมาดูใหม่มีรอยกัดรอยขี้ใหม่ๆเลยครับ ยังไงก็ ช่วย กดติดตามช่องรับชมคลิป ฝากคนละซับคนละไลค์คนละแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย ไปครับ จะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่า มีตัวแน่ครับพยายามเพียรมา 2-3 วันถ้าไม่ได้ตัวก็มาดูใหม่ครับ เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยครับถ้าไม่ได้ กินไม่กินก็อีกเรื่องนะครับ แต่รอยกัดใหม่ๆขี้ใหม่ๆนะครับขี้กองเลย เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับทำใจ หวังเล็กๆครับ น้ำขาวหมดเลยครับน้ำเจิงหมดเลย หนักจริงอะไรจริงครับ ชึบ อันนี้ไม่ลั่นครับ กัดหญ้าใหม่ๆนะครับขี้เป็นกองเลย ผมมาดูร่องรอยใหม่ครับตัวยังอยู่แน่ครับ แต่ไม่ลั่นครับอันนี้ นี่ครับลมพัดเอ็นหมดเลย <laughs> ลมก็แรงครับฝนก็หนักครับ ตรงไหนมีร่องรอยผมดักหมดนะครับ <laughs> ดวงมันเหลือ โหนี่กัดเมื่อคืนครับเนี่ยเอ้ามันออกนี่นะเนี่ย ครับเขียวๆเลยนี่ ทำไมไม่เข้าด้วงไม่รู้นะครับ โอ้โหเนี่ยครับ ไม่เข้าครับ นี่ครับ ขี้ใหม่ๆเลยครับขี้เบิ่มเริ่มเลยครับเนี่ยครับกัดหญ้า ผมก็เลยเสียบไปตรงนี้ครับไม่เอาครับหรือมันไม่กินขี้ใต้ดาวนี่ก็ไม่รู้นะครับหมายนี้ นี่ครับกันนี่ไว้อีกอันหนึ่งหลังครับ นี่ครับ ขี้ใหญ่ๆเลยครับ หนูใหญ่แน่ครับนี่นี่ครับเรามันกัดเขียวๆเลย ไม่เอาครับ เอานี่ลั่นครับ เอาตัวไปไหนอะ เอานี่ลั่นครับ เนี่ยดินอ่อนเลย โอ้มันเล่นด้วงครับนี่ ผมว่าละ นี่ครับรอยตีนมันอยู่ข้างบนด้วงครับ เอ๊หนูรู้ครับงี้ ไม่มีขนข้างในครับไม่น่าหลุดครับน่าจะเล่นลั่นครับ เขี่ยอย่างเงี้ยครับเขี่ยจะกินขี้ใต้ข้างในหรือเปล่าได้กินนะครับ ผมว่าแล้วมันเอียงผิดปกติครับลั่นครับแต่ไม่ได้ตัว โอ้เสียดายครับ เนี่ยครับรอยเท้านี่รอยเปื้อนขี้ดินเลยครับ นี่รอยกัดหญ้าเขียวๆเลยครับ เล่นด้วงครับ ไม่เข้าครับ โอ้โหนี่ก็ไม่โดนครับ นี่ครับขี้เป็นกองเลยขี้ใหม่ๆนะครับเขียวๆเลย เนี่ยมันกัดหญ้าใหม่ๆนะครับเนี่ย เป็นโพงๆเลยครับ โอ้โห ท่านใด มีสูตรเหยื่ออะไรเด็ดๆหมายแบบนี้ครับที่มันดื้อๆอย่างเงี้ยรบกวน แนะนำด้วยครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เคยเอามันก็แล้วครับ มันก็แล้วอันนี้ขี้ใต้ดาวนี่ก็แล้วครับไม่เอาครับ เล่นอย่างเดียวครับไม่เข้าด้วง แปลกครับ เนี่ยสวยๆอะตัวอยู่แน่ครับนี่ กัดกองที่อย่างนี้ครับ สุดยอดเลยครับหนู เสียดายครับหนูใหญ่เลยครับไม่ได้ครับ มาครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายจะเป็นยังไง โอ้โห ไม่ลั่นครับ เนี่ยรอยมันเป็นโพรงเข้ามาเนี่ยขี้เป็นทางครับนี่ นี่ครับ ขี้ใหม่ๆครับ เนี่ยมีสองขนาดครับขี้ยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็ขี้สั้นๆนะครับ น่าจะมีหลายตัวครับ โอ้โหไม่เอาเลยครับ5หลัง เล่นด้วงครับแต่ไม่ได้ตัว โอ้เสียดายครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ ขาวมาอีกแล้ว นี่ครับในวันที่ฝนตกครับตกหนักตกกระหน่ำตก summer sale เลยครับ ตกเหมือนลดแลกแจกแถมครับ ด้วงเก้าหลังครับได้ตัวเดียวครับเสียดายครับมีลั่นมีเสี่ยวครับ โอ้โหนี่ครับ ไซส์พี่เบิ้มเลยครับ ดูเท้าครับดูหางขนาดนิ้วชี้ครับ พอเผลอนิ้วชี้ผมเล็กกว่าอีกครับ ขนแข็งโป๊กครับ หัวกับเข้าด้วงไม่ได้ครับ เก้าหลังหนึ่งตัวครับ ยังพอได้ครับฝนตกหนักขนาดนี้ได้ตัวก็โอเคแล้วครับ สุดยอดมากครับได้ตัวเดียวผมก็โอเคแล้วครับพอได้ค่าน้ำมันครับมา ไกลพอสมควรครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจและผู้ที่ผ่านไปผ่านมาครับ เข้ามารับชมแล้วก็รบกวนช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามคนละซับคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องได้เติบโตไป ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ ตัวเดียวเฟี้ยวแล้วครับขอบคุณมากครับ พี่เบิ้มครับพี่เบิ้ม โหใหญ่จริงครับอันนี้ ขอบคุณครับ ฝนมาอีกแล้วครับ <laughs> ขาวมาแล้ว หนีฝนก่อนครับ